สภาพอากาศมื้อนี้สิเป็นจังใดฝนสิตกหรือว่าแดดสิออกหรือว่าปริมาณฝุ่นสิหลายปานใดนะคะเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตเรื่องของสถานีอากาศมื้อนี้อยู่กับคุณโกวิทสะอาดค่ะ
สวัสดีครับคุณพิเชษฐ์สวัสดีคุณนภาพรและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ เล็กน้อยบางพื้นที่นะครับส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนล่างของจังหวัดอุบลนะครับสำหรับฝุ่นในช่วงนี้บ้านเราก็ยังมีฝุ่นได้ มีโอกาสสะสมฝุ่นได้ค่อนข้างมากได้อยู่นะครับแต่ในประมาณวันที่เก้านะครับจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับกำลังแรงพัดมาอีกรอบทำให้ฝุ่นในช่วงวันที่เก้า เป็นต้นไปนะครับจะลดจะมีการสะสมได้น้อยลงนะครับช่วงนี้บ้านเราก็ยังมีอากาศเย็นได้อยู่แต่ก็ยังเย็นได้ไม่มากนะครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับที่จังหวัดเลยนะครับวัดได้ สิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียสนะครับซึ่งเป็น อยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวนะครับสกลนคร ยี่สิบจุดหนึ่ง นะครับขอนแก่น ยี่สิบจุดแปด อุบลราชธานี ยี่สิบสี่จุดเจ็ด นะครับนครราชสีมาครับ ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียสนะครับสำหรับวันนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับกำลังอ่อนก็ยังคงปกคลุมอยู่นะครับแต่วันนี้นะครับมีลมระดับบนนะครับเป็นลมฝ่ายตะวันตกครับเป็นเป็นลมระดับบนนะครับพัดผ่าน เคลื่อนผ่านที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะครับทำให้บ้านเราก็ยังมีอากาศเย็นและก็จะมีหมอกในตอนเช้านะครับแล้ววันนี้ก็จะมีลมตะวันออกกับขออภัยลมใต้กับลม ตะวันออกเฉียงใต้ครับนำความชื้นจากทะเลมาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับทำให้มีโอกาสเกิดฝนได้ในบางพื้นที่นะครับส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนล่างของภาคนะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีท้องฟ้า ก็เกือบโปร่งครับไม่ส่วนมากก็อยู่แถวจังหวัด มุกดาหารนะครับยโสธรร้อยเอ็ดนะครับอุบลราชธานีแล้วก็ศรีสะเกษนะครับมีเมฆมากที่สุดในเวลานี้นะครับ สำหรับวันนี้โอกาสมีโอกาสเกิดฝนได้ด้วยนะครับส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนล่างของภาคครับบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับมีโอกาสเกิดฝนมากที่สุดนะครับส่วนจังหวัดอุบล ด้านบนลงมาก็มีโอกาสปานกลางครับแต่เป็นฝนที่ไม่ไม่แรงมากครับมีฝนเป็นฝนขนาดเล็กน้อยนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับอากาศเย็นก็จะอยู่ทางตอนล่างครับส่วนอากาศหนาวส่วนมากก็จะอยู่แถวจังหวัดเลยได้อยู่นะครับแล้วก็จะมีหมอกในตอนเช้านะครับโดยมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่นะครับส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนล่างของภาคครับบริเวณจังหวัดศรีสะเกษนะครับอุบลราชธานีและก็ยโสนะครับและทางแถบชายแดนก็มีโอกาสเกิดมากกว่า บริเวณอื่นนะครับอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ครับ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสครับซึ่งอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนได้นะครับแล้วอุณหภูมิยอดภูนะครับ สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับลมเป็นลมตะวันเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับกำลังก็กำลังอ่อนนะครับ สิบห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเราก็จะมีอากาศมีได้ทั้งอากาศหนาวอากาศเย็นแล้วก็มีฝนตกแล้วก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับก็อากาศช่วงนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะครับแล้วก็ ในช่วงนี้ก็อากาศจะร้อนไปเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณวันที่เก้านะครับก็จะมีบริเวณความกดอากาศสูงนะครับกำลังแรงมาอีกรอบครับทำให้อุณหภูมิบ้านเราก็จะลดลงได้อีกในช่วงวันที่เก้านะครับก็อย่างไรก็แล้วแต่ก็ช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องก็ระมัดระวังสุขภาพไปด้วยนะครับเพราะมีอากาศเปลี่ยนแปลงมีทั้งร้อนเย็นหนาวแล้วก็ฝนนะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ